ดูดูทิงเกตด้วย
ดีเลย
ใครเจอยาให้จิงเจอร์นะเว้ยอย่าเก็บนะเว้ย
เชิญ
โอเคป่ะ
ใคร
อย่าเก็บเทปนะเว้ย
เป็นแดนเซอร์เหรอ
ก็ไม่ได้
ครั้งหน้าเองก็เอาไอ้นี่มาด้วยนะไอ้ รองเท้าอ่ะ ไม่ก็หมา
อุ้ยอุ้ยเก็บเทปเก็บเทป
กูรู้ชะตากรรมสปาเลยมันจะเป็นยังไงโอ้ยจะรอดไหมเนี่ยเอ้ย
แล้ว ไปเลย
เทสปา หายละ
เขาตายอ่ะ
เฮ้ยลิฟต์เปิดพอดีเลย ลิฟต์เปิดต่อหน้าแต่ไม่ได้
สปาอย่าตายนะ
เข้าลิฟต์เลย
เข้า
เราเสียใจอ่ะถ้านายตายอ่ะ
อุ้ย stamina หมดเร็วมาก
มาสิ
stamina หมดเอง
ตายสปา ทำยังไงดีเนี่ย
อืมไปเลย
เองล่อไม่ได้ก็ล่อเลย
บอก
อย่าฝืนหรอก
ทีหลังเอา
ไม่ได้
เข้าใจปะ
สี่สิบห้าเทปอยู่
แม่แม่ถามก่อนว่ามีตุ๊กตาไหม
มีครบทุกอย่างแล้ว
มันก็ต้องมีแหละ มีทุกอย่างแล้ว เกือบแตกทุกรอบอ่ะ
ใช่ก็จะดู ย่าย่า
เว้ย
เอ้ยจริงจริงจริงเจอจริงเจอ หน้าลิฟต์เลยมามา
เจอ เจอมาเก็ต
เฮ้ยขอขอเครื่องกลางขอเครื่องกลาง
อ้าว โอ้ยไม่ได้
ขอเครื่องกลาง
เฮ้ยแย่
เฮ้ย
เทปตรงนี้ด้วยในห้องเนี้ย
เทป
อยู่ไหนนะ
ให้สปาเลย
นี่ในนี่ในห้องนี้ในห้องนี้
ทำไมสปามันโดนบ่อยอย่างวะ
สตีลสเกลมันเท่าไหร่อ่ะ
สเตลมันก็เท่ากันหมดนี่
โอ้ย
สามอะ
ผมไม่ได้เหม็นไม่ได้หอมแล้วทำไมตามบ่อยจัง
ทีหลังอะ เอาตุ๊กตาที่มันวิ่งเร็วอะเดินเร็วอะเข้าใจปะ
ว้าว
แบกรีรีโมทเยอะมากเลย
เออไม่ให้เราเลยอ่ะ
เฮ้ย เอ
โอ้แม่งแย่ง
สโต
มีวีโหมดกันอยู่สองคนอ่ะเอาได้
ไอชินเจอมันจมูกดี
ไงวะ
เอาบน
มากเลย
เด็ก
สปอร์วิ่งได้ไหมเนี่ย แม่
สมมติเรา
เจ็ด
โอ้ย
แต่เสียดายที่มันต้องเติม
นี่นะ
โอ้ยตาย
หมอเปาเป็นอะไรนั่นน่ะหมอเปาตริ้วตริ้วตริ้ว
ไม่แต่ชอบสตาร์ทของ
นิวนิว
แอตโตมากสุดเพราะมัน หมดอย่าง
เรายังไม่ได้เงินเลยเนี่ยไม่ได้ตังค์ ขอขอสักเครื่องนึงได้ไหม
ใน สิบแปดสิบแปดสิบ
ขอเครื่องนึง
ฮิวให้ทุนที่มัน
มีหมดมีทั้งสามคนน่ะแย่งแย่งชิงกันเอาเลย
ช่วยเพื่อน
ฟอตเตอร์
อุ้ยมีฟัตเตอร์เฮ้ยฟัตเตอร์
คัตเตอร์
เอาแล้วว่ะ
พอเตอร์
เร็ว
เฮ้ย
พอเตอร์กับหัวลูกโป่งนะ
นี่ไม่ได้แอมเลย เอามา เอามา
แกรอดได้นะ
ไม่น่าวีโหมดมาเลยนะ
น้อยมันก็ปั่นเครื่องเร็วอ่ะ เฮ้ยเปิดเร็วเร็ว
อะไรวะ
เข้าตู้ไปเลยเข้านี่ไปเลยนะ
หนี
เอ้
ขอนี้
โอ้ยเปล่า
ย
โดนอีกแล้วฉันไม่ฮิวให้แกแล้วนะแกไม่หยุดอ่ะ
ว้า ย โอ้
แล้วก็อาจจะไม่นี่แล้วนะแล้วก็อาจจะไม่เสียเลือดแล้วนะเนี่ย
อืม
สเปาฉันไม่อยากฮิวแกแล้วแกตายเยอะเกิน
โอ้ไม่ ซื้อหน่อยไหม อุ้ยไม่เอาอ่ะเทปมีเยอะเก็บไปซื้อของดีสเปาสามารถฮิวใครบางคนได้แล้ว
ร้อยสามสิบสี่ ฮิวก่อนสเปาเฮ้ย
ฮิว
ไอ้เนี่ย
เฮ้ยฮิวให้จิเจอร์ซิหรือว่าไม่ใช่ตอนนี้จิเจอร์อะ
เอาไม่ฮิวให้จริงเจออะอะไรวะ จริงๆหรือเปล่าครับเนี่ย
ฮิวหน่อยฮิวหน่อย
ซื้อไปผมก่อน
สเปา
ไม่
ผมจะตายเลย
ก็ให้ ก็ให้เลือดเขาไงแล้วค่อยเขาให้เขาฮิวอะไรเนี่ย ทิงเก็ตก็ไม่อำนวยจังจะให้รอดอีกนะ
เอาเทปให้สเปา
ไม่อย่าฮิวให้อย่าฮิวให้บ่นนักหนา
ตอนนี้โอกาสไฟดับมีอยู่เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม ฮิวคุณเอ็กบีคุงเนี่ย
ต้องถามต้องบอกไหมก็ไม่รู้
ฮิวคุณเอ็กบี
เทปอะ
เดี๋ยวบอกไว้ก่อน
เฮียว่าฮิวคุณเอ็กบีนี่เนี่ยเลือดเหลือหนึ่งเนี่ย
ฮิวไอ้กระเป๋าอะ
เราฮิวเองกลับเองก็ฮิวให้เรานะ
ยู เอ็ก ดี ก็ได้ ยู เอ็ก ดี
รอรอ
เออ
ฮิว
รอแป๊บ
ไม่เห็นได้ไง
อยู่
เออแล้วด่านใหม่ด่านใหม่ด่านใหม่
เอ็งออกมาจากลิฟต์ดิ ไอ เอ็ก ดี เอาก็ได้นะกล่องยา
ให้กล่อง
ดีมา
เอ็กดี อ่ะ
ยากล่องยา
เอาเอ็กดีเอ็กดี
เฮ้ย
อ่าเว้ย
ไอ้
เอ็กบีคนไหนอ่ะโอ้
เป้าไอ้เหี้ย
โห
ทิงเก็ตก็ไม่ไอ้นี่นะ
ไม่ไม่พร้อม
เขา
เหรอ
โอ้ยไม่ให้แดดดี้โกรธหรอก
ทุกคนหันหน้าหนีของแองแต่นี่
เอาทำไมอ่ะ
About time.
มา
มันเผื่อเผื่อเผื่อเมนเกิดไงเราเซียนอยู่แล้วเราไม่ต้องการฮิวอะ
อุ้ย ตรงนี้ของดีเยอะเอ๊ะใครฮิวให้นะเมื่อกี้ขอบคุณครับ
อุ้ยจีน จีน จีน
ขอเลย หมอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปุ่มปุ่มปุ่ม
เฮ้ยปุ่มปุ่มปุ่ม
ปุ่มใครเก็บอ่ะ
ข้อข้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจนะ
ใครทูนตัวฉัน
มาเอามา
เด็กเด้อ
โอเคครับ
โอ้ยแล้วสองตัวแม่งอยู่ตรงหน้าลิฟต์อ่ะ
กด stamina พร้อมเหรอ
โอ้แล้วจะไปรอดารีบทำไม
ไม่ ใช้ดอนที่โคตรจำเป็น
ตายละ แม่งจะมาตายกันตรงเนี้ย
เอ็กดีฉันเพิ่งให้ฮิวเลอร์จะไปนะทำไมเธอบาดเจ็บอีกแล้ว
อืมคือดวงวิญญาณ
โอ้ตอนนี้สเปาเก่งขึ้นแล้วสเปาเก่งขึ้นเลย
แล้ว อุ้ย
เก่งอะไร
เวยยำก
ใช่ เองก็ตามแอตโตไปแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผีไปก่อนมีกูในความมืด
ได้จากมืด
เฮ้ย
ไหนอะครูพี่เพร์ล
โดนจดโดนจับไปนั่งกินในความมืดเลย
ได้ข่าวว่ากรุ๊ปในความมืดน่ากลัวที่สุดในโลก
เราโดนมันยิงอ่ะมันเราโดนมันยิงเราใส่เรา
โอ้
อุ้ยกรุ๊ป
โอ้ยมาเป็น sniper เลยยิง
เฮ้ย
ยิงนั่นมันก็แจ๊บ
เออกู
ว้ายช่วยด้วย
กูพูด
ต้องอยู่ทางนั้นดิ กดปุ่มเลย
โอ้ยเรามีแอตโต
อุ้ยใช้ปุ่มแล้วไม่มีประโยชน์อะไร
เราสนชีวิตเราอย่างเดียวตอนนี้ไม่สนละ
ก่อนเลยเดี๋ยวไปสิ
เลยอ่ะ โอ้ไม่
หลบหลบหลบ
เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อหรอก
ว่าทำไมเสีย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 ไปสัก
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งอันไม่เป็นไรหรอก
ไม่อย่าตายเลย
อุ้ย stamina หมด อ้าว
เออ
เหลือแค่หนึ่งอันอะอยู่กับใครอ่ะ
ไม่มี
ไม่รู้สิ
ไม่มี จิงเจอร์กลับไปก่อนก็ได้
เอาอยู่ตรงนี้
คอน สว่างคอนนี่สำคัญ
โอ้ไม่
จิงเจอร์กลับเลยกลับเลยกลับเลย
โอ้ยผมจะตายอ่านะครับนี่ stamina
เออ
อืม
อู้แล้วตายในวินาทีที่ประตูเปิดอ่ะ
มา เอ็กดีแตก โอ้ยโทษโทษ
ลงมา
ช่วยด้วย
โบเบตโบเบตต้องออกแล้ว
ใช่
มาเอาก็ได้นะ
ดูดูดูมีเจ็ดผม
ตังขอ
ไปที่เลื่อนหน่อยหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคอนโม
ซุป เราจะไม่ค่อยได้ยินเสียงผมเมื่อกี้ อืม
เฮ้ยไม่มีกระเป๋าอย่า
ไม่มี
วิธีแกนแบบ
ไม่ใช่กระเป๋าเว้ย
สเปา
ไม่แต่วิธีแกน
ลืมเหรอ
แล้วคนที่เขามี
วิธีแกน
เฮ้ย
สเปาเขาก็ไม่อยากเล่นแล้วด้วย
วิธีแกนโอ้ยชิบหาย เออลืมลืมโทษโทษโทษ
เออวิธีแกน
ลืมลืมลืม
นะ
รอเพื่อนให้ชื่อที่ได้ไหมเนี่ย
เอา เอาทูมันนี่มาด้วยอ่ะขอหน่อยดิทูมันดี้
อุ้ย เอ้ยนี่เป็นแค่สามเองโอกาสไปหลับห้าเปอร์เซ็นต์เอง
เจ็บหยุดขอร้องได้โปรด
เอาเครื่องนู้น
เฮ้ยอะไรอ่ะ เมื่อกี้กดผ่านแล้ว
โอ้ย ใครเป็นโดนบล็อกขึ้นได้
อุ้ย
ไป
เออแล้วเพเบิ
ไปไป
ล
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
อี เฮ้ย
ขอโทษ
มันจะตายมันจะ
ที่เรา เราผิดเองอะเปเบิล
มันจะตายเพราะว่า
ขอโทษเพื่อน ไปรอหน้าลิฟต์เลย
ตั้งเลยตั้งเลยจำไม่เจอแต่นี้จึงจะได้ดังๆเลย
เหมือนกูมาผิดลิฟต์เลยว่ะเนี่ย
โอ้ยมาไปถูกที่ไม่
ปีนเป้าไอ้เศร้าหนังตู้เศร้าจริงๆอ่ะ
ไม่วิ่งออกได้
มันเคยมีอยู่คนหนึ่งอะ ไปผิดลิฟต์แล้วแตกอะ ไม่รู้มีแน่นอน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย หัวใจดีกว่า
คน
ทีแกไม่ต้องเอาไม่ต้อง
คนเจ็บนี้
อ่า เฮ้ยเฮียอีกไหนฟิน
อืม
ทีแกน
โอ้ย
โอ
เอ้ย
้ย โอ้ยตาเลยกูเครียดเลยว่ะ
อุ้ยวิ่งเร็วขึ้นเหรอเนี่ย
เอามา
นี่
นี่นี่นี่
อ่า
อุ้ยไปผิดทาง
ไหนบอกจะให้ไง จริงนี่หว่า
ดีโก้ อะไร
เกือบแล้ว
เพเบิลเพเบิลเพเบิล
เกือบแล้ว
เดินตามเอง
อี
แหมตัวตัวเองมีฮิวไงไม่สนคนอื่นนี่เธอ
อ่า อืม
งอนเนี่ย
โอ้ my god เฮ้ย
เราฮิวตัวเองไม่ได้นะเออ
เออเออ เราเล่นถึงตอนสิบสองเฮ้ยเที่ยงคืนเลยเหรอ
นี่
อุ้ย
อุ้ยวิ่ง
เฮ้ย
อุ้ยวิ่งวิ่ง
โอ้ย
มันไม่มี
เอามา
โอ้ย ใคร
เอาว่ะ กำลังอยากได้รีโมทวีพอดีเลย
เป็นอะไรกับวีวะเนี่ย
สามเครื่องเลยอ่ะไอ้สองเรียกปั่นเครื่องมาที่นี่ที
อ้าวเสียวชายอ่ะอ๋อ อ๋อ เออมันมีเครื่องอีกเครื่องอยู่ด้านหลังจริงด้วย
เจจ้าแม่งไม่ใช่โบเบ ชิโคโล
ใช่
เอ้าใครโดนตีอ่ะนี่เสียงคนโดนตี
อุ้ย
เนี่ย ฮะ
อ้าว
ทีแกน
อะไรนะ
ทีแกน
พี่แจ๊ค
ทีแกนแม่งล่อแม่งไม่ไหวว่ะ
แกน โอ้ ยแกน
จะตายแล้วทีแกนจะตาย
อุ้ยที่แกน
อืม
ที่แกนมีมีเทปเหลืออยู่
อ๋อตีที่เขาโดนอีกโอ้โอ้โอ้
เองมีเทปเท่าไหร่เนี่ย ทีแกน
ผมให้หัวใจได้
หนึ่งร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบฮิวได้
ฮิวดิ
ฮิวไม่ได้ฮิวไปแล้วรอบนึง
เอา
อ๋อเฮ้ยหนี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 
อ๋อมัน cooldown น่ากลัว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ
ทำไมไม่เป็น้โบเบตแล้วอย่างลมเสียวะ
ฝั่งนั้นโอ้ย
เปิดลิฟต์มาเจอวี เจอหน้าวีโหมันจะสแกร์
โอ้
เจอหน้าวีจนเบื่อแล้วแม่งทำไมต้องเป็นวี
มันยิ้มใส่เราตลอดเลยโปรยอะไร
ทีนี้มันกว้าวุ่นเลย แต่วันนี้ยังไงก็ต้องได้โบเบตสักตัว
อืม
ยังไม่เห็นวี่แววเลย
ไม่ได้
อุ้ย เดี๋ยวนะ
เออมันไม่ได้อะมันอุตส่าห์การันตีแล้วอะการันตีว่าจะได้
เจอวีมันติดสโลว์ด้วยเหรอ อ่า ไปแล้วไปแล้ว
ที่มาสิ่งที่
กลับแล้วกลับกลับล็อบบี้
มาดู research วีหน่อยสิ
ได้
ว่าจะเป็นยังไง
เนี่ย
หน้าปกนึกว่าไอโคมันจะตัวใหญ่ๆ
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
แต่ดูจริงๆตัวโคตรเตี้ย โค
เฮ้ย ไม่คิดว่าตอนนี้วี research จะเยอะสุดในตอนนี้ เฮ้ยหรือจะทำ quest เป็นนี่ดีว่ะ
อ่า
ครั้งนี้เอาดีๆนะเว้ย
เออ
แต่
ไม่รอดเนี่ย
มีของ steel แค่เดียวฮะ
เราก็แค่หลบก็พอแล้ว
คือเพิ่ม steel ยี่สิบห้าโอเคมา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 
หลบก็พอ
ตอนนี้ผมจนแล้วครับ
ไอ้นี่ใครเนี่ยลิซซิสเฮียเนี่ย
ไม่รู้จัก
ห้องไหนอะไปนี่นี่ เรื่องนี้ด้วย
มีมีการแอบดูแอบมอง
อื
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
ม อย่างอลังการ
แต่เธอไม่รู้บ้างเลย
เอ๊ะเดี๋ยวนะไปนี่มันเป็นผู้ชายเหรอ?